ถึงเวลาออกไปลุยแผ่นดินใหม่ ขาเดูดาวดวงใหม่

ู่การเดินทางครั้งใหม่ <that> เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน h i g Lux e Travel Greater Together